เจริญพรญาติโยมทุกท่าน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะอาตมาก็ได้แจกข้าวสารให้กับโรงเรียนในอำเภอเสนาทุกโรงเรียนก็ เกือบเกือบสามสิบโรงเรียนด้วยกัน นะเพื่อที่จะได้เป็นอาหารกลางวันแก่เด็กนักเรียน นะซึ่ง วันนี้อาตมาก็เดินทางมาที่ นี้ก็เป็นเมนูที่โรงเรียนจัดนะก็ใช้ข้าวสุ ข้าวสารที่อาตมาได้แจกไปนะก็เด็กก็จะทานกัน นะก็คิดว่าก็คงจะเป็นประโยชน์ก็ตอนนี้ก็เป็นระดับ ชั้นอนุบาลเป็นอนุบาลหนึ่งด้วยอันนี้เป็นก่อนเกณฑ์ด้วยนะก็ทานอาหารกันนะก็ แต่ละโรงเรียนก็ไม่ต่างกันอันนี้เป็นเด็กเล็กๆวันนี้วันนี้วันนี้ทางโรงเรียนก็จัดเป็นเมนู ข้าวสวยต้มจืดนะต้มจืดนะก็เด็กกำลังทานอยู่ นะ อร่อยไหมครับ อร่อยนะอร่อยโอ้กินเยอะๆอร่อยกินเยอะๆนะอ่ากินเยอะๆอร่อยไหมอ่าอร่อยนะตอนนี้ก็ เด็กนักเรียนก็ทานกันนั้นอาตมาก็แจกไปทุกโรงเรียนนะเพื่อให้จะเป็นอาหารกลางวันกับ นะเด็กนักเรียนในโรงเรียนในอำเภอเสนานะซึ่ง ก็จะทำให้เด็กมีอาหารกลางวันเอาไว้รับประทานกันนั้น เดี๋ยวเราก็จะไปดู แต่ละโรงเรียนว่า เด็กนั้นมีความสุขในการทานอาหารอย่างไร